ห้า พฤติกรรมการล้างหน้าที่คุณควรหลีกเลี่ยงนะคะ หนึ่ง เลือกผลิตภัณฑ์ไม่เหมาะกับผิวค่ะ หากคุณเป็นคนผิวมันผิวแห้งผิวผสมหรือเป็นสิว คุณต้องเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าให้เหมาะกับสภาพผิวด้วยนะคะ อันดับที่สอง เลือกใช้เจ้าตัวล้างหน้าที่รุนแรงกับผิวมากเกินไป จนรู้สึกสะอาดเอี๊ยดมากเกินไปนั่นเอง ปราการผิวจะไม่แข็งแรงนะคะ สาม ล้างหน้าบ่อยเกินไป บางคนมีความเชื่อว่าออกจากบ้านทุกครั้งต้องกลับมาต้องล้างหน้าตลอดเลยนะคะ ก็จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยสูญเสียความชุ่มชื้นได้ หรือว่ามันอาจจะเกิดการระคายเคืองได้ เพราะล้างหน้าบ่อยเกินไปค่ะ สี่ ล้างหน้าด้วยน้ำร้อนจัด การที่เรามีความเชื่อว่าล้างหน้าด้วยน้ำร้อนจัดจะสะอาดนะคะ จริงๆแล้วมันจะทำให้ปราการผิวเนี่ยเกิดการระคายเคืองได้นะคะ แล้วคุณอาจจะกลายเป็นคนผิวแพ้ง่ายในอนาคตได้ด้วยนะคะ อันดับห้านะคะ ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะคะ ไม่ใช้โฟมล้างหน้าไปเลยนะคะ ก็ไม่ได้เหมือนกันหากคุณเป็นคนแต่งหน้าออกไปเจอฝุ่นนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเราทาพวกกรดวิตามิน เอ ต่างๆนะคะ และเราไม่ล้างหน้าด้วยใช้โฟมเลยเนี่ย มันก็จะสะอาดไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็สารบางตัวเนี่ยมันก็จะตกค้างที่ผิวเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นห้าพฤติกรรมที่คุณควรจะหลีกเลี่ยงไม่ทำนะคะ ถ้าอยากมีผิวสุขภาพดีค่ะ